วันนี้มีไข่ต้มให้ คุณยายวรนาถเอ้ยคุณยายทองนาคครับต้มไข่สวยนะ ไม่เละเหมือนวันก่อนแล้วนะคุณรัชนี
ไข่ต้ม
ผมนี่แหละ
จริงเหรอ
ต้มไข่ได้เนียนเลยเห็นไหม
เออเออเออ
ไข่กลมคุณแม่ทานได้ จริงๆไข่แดงคุณแม่ก็ทานได้บ้างใช่ไหม
วันละซอง
ไม่ต้องขาวตลอดก็ได้นะแม่แต่ว่า
กินแต่ไข่ขาวบอกกินไข่ขาว
ได้ไข่ขาวก็โปรตีนสูง
<laughs> คนซื้อ
คนซื่อคนซื่อ
คนซื่อคนนี้
บอกง่ายกว่านั้นมา
ว่านอนสอนง่ายนะคุณแม่
แล้วสะพายกระป๋องกระเป๋านี่เตรียมตัวไปไหนฮะ
เขาจะพาไปบ้าน
เขาจะไปหาหมอว่าซั่น
พาไปหาหมอจะ
มีภารกิจนัดพบกับคุณหมอ นะฮะไม่ธรรมดาเลยแกมีนัดกับหมอเนี่ย
อืม
คือเกษตรกรแบบ
ไม่
ตะแหวงนี่ไม่ได้มีนัดง่ายๆนะ
ได้ไปหาเขาตะนานหรอกแล้วมันมาเจ็บเอวเลยอยากไป
อืม
ครับ อ๋อเมื่อคืนเป็นไงนอน
ดีเป็นใจ
ดีไม่ดีปันตายวะสัน
นอนดี
ดีปันนอนดีกว่า
ดีปันตายฝันอะไรบ้าง
ก็ฝัน แล้วมากครับเมื่อคืนนี้มีฝัน
เหรอ แต่คืนก่อนฝัน
แต่จักที่แม่นมีแม่น
ฝันว่าไงแม่
ฝันว่า ผีเจ้าที่นี่แต่ว่าเป็นบ้า คนมีพ่อคนเป็นบ้า มาบอกหวย252แล้วก็226แต่จักที่แม่นมีแม่น
มาบอกตรงๆเลยเป็นผู้ชายผู้หญิงอะ
ผู้หญิงสองคน คนหนึ่งผู้หญิงเป็นคนดี คนหนึ่งเป็นพี่บ้า คนพี่บ้าแหละบอก
คนผีบ้าบอกว่า
ว่า252 226
แล้วคนดีล่ะ
คนดีก็ว่า2552 2552
ตั้งสำนักแล้วมั้งผมว่าแม่ผมเนี่ย
<laughs>
นะ
ไม่ใช่ไม่ค่อยฝันแต่ว่ากราบไหว้เพิ่นทุกวันเพิ่นสงสารนะ
แม่ทองนาค
คือไม่เคยฝัน แต่อยู่ๆก็ฝัน
ฝันมีแต่ผู้หญิงมาบ้านนี่ บ้านเรียน
อืม
เหรอ
จ้ะ ฝันยามไหนมีแต่หญิงมา
มีเจ้าที่เหมือนผู้หญิง
ผู้หญิงเจ้าที่ผู้หญิง
อ๋อต่อไป คุณรัชนีก็ต้อง หาชุดผู้หญิงนะ
อืม อยู่อาหารแม่นะคะ
ก็แม่ส่วนใหญ่ก็กินน้ำพริก
กินแค่นี้แหละ กินแค่นี้แหละ
กิน
ไม่มีผักให้แม่มะเขือ
เนื้อมะเขือส้ม
กิน กินน้ำพริกชอบกินน้ำพริก ผักก็นานๆทีไม่ค่อยกิน แจ้งข่าวแฟนๆสักเล็กน้อยนะครับ FC ทั้งหลายนะฮะที่เป็นแฟน แจ่วบองแม่ทองนาคครับวันนี้มีเมนูใหม่มาเสนอมาแนะนำ นะฮะเผื่อว่าใครไม่ถนัดแจ่วปลาร้าไม่ถนัดทางปลาร้านะ ก็อาจจะกินน้ำพริกแบบสไตล์แบบน้ำพริกสมุนไพร อันนี้จะเป็นสมุนไพรนำเลยนะครับแต่ว่าก็จะเป็นสมุนไพรหนังไก่กรอบ นี่ น้ำพริกสมุนไพรหนังไก่กรอบนะครับ อันนี้ก็ อร่อยหยุดไม่อยู่เหมือนกันนะฮะ อยากแนะนำให้ลอง หาชิมเบิงเด้อครับ อยากแนะนำให้ ลองสั่งไปทานดูลองสั่งไปชิมดู นะครับ
โอ้เช้านี้เกิดความวุ่นวายนะเพราะว่าคุณแม่ทองนาคจะกลับเข้ากรุงเทพค่ะดูนะคะ พี่เพชรก็เตรียมรถเตรียมของแล้วทีนี้เนี่ย แม่ทองนาคเนี่ยแกปวดหลังแกจะไปหาหมอ ปัญหาก็คือ <laughs> ผู้ชายจะวิ่งตามไม่ยอมอยู่ หลังจากปล่อยให้อยู่ด้วยกันเนี่ย2 สัปดาห์นะคะคุณตาแหวงเกิดอาการติดยายทองนาคค่ะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าคุณตาแหวงเขาทำอะไร นี่พี่ลินจะได้อยู่คนเดียวแล้ววันเนี้ย คุณแม่เตรียมตัวเรียบร้อย เดี๋ยวนะ เฮ้ยยังไงวะน่ะเฮ้ย
ได้ยินข่าวตะแหวงไง
อะไร
เขาบอกว่า อะไรวะ
แหวงจะไป
พอเมียเขาจะกลับเขาอ้อนขอกลับด้วย
เมียจะกลับ แฟนดีกว่าแฟนจะกลับ
เขาจะกลับเขาอยากกลับไปดูเงินเขา
อ๋อคุณพ่อจะคือเพิ่งจะเปลี่ยนใจเมื่อกี้ใช่ไหม
จ้ะ เพิ่ง
เอา
เขาก็เลยอยากกลับ
เปลี่ยนใจ
ก็เลย
มาหาบอกนี่
เดี๋ยวเขาเกรงใจไง ก็เลยต้องโผล่ออกมาจากห้องน้ำบอกไปเถอะ
มาหาไม่บอกกันเลยไม่กล้า
อ๋อกำลังอาบน้ำอยู่คุณอาบให้เสร็จก่อนไปเดี๋ยวจัดการเอง
กำลังอาบน้ำ
<laughs> เอาละสิคุณแม่เตรียมกระเป๋าแต่จริงๆไม่ต้องเตรียมอะไรมากเนาะมีบ้านอยู่สองที่
นี่แต่ยาเนี่ย
เอาแล้วยังไงคะแม่อันนี้ยังไงคะเนี่ย
อ่ะแล้ว
ตัวเลี้ยนมาหาไม่กิน <laughs> ให้เอาไปก็เอาไป
อ๋อเอาไว้นี้ก็ได้
จะกินหลายเด้อ
จะเอาแม่จะเอาไปเหรอ
จ้า
ตีอ่ะแม่
ฮะ
ใส่รถไปหอมนะ
ไว้ทั้งหลัง
<laughs>
กิน
เดี๋ยวนะขอดูคุณตาแหวงหน่อยนะคะ ขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าแล้วค่ะ ใส่นอ พ่อจะหนีตามผู้สาวแล้วบ้านี้ พ่อทำอะไร
ท่านมาหาไม่พูดกับ
เก็บผ้า <laughs> เดี๋ยวดูนะคะ
ทำพูดกับพ่อแล้ว
<laughs> แม่บอกว่าเอาชุดสองชุดก็พอแล้ว คุณตาแหวง เก็บเสื้อผ้าแบบปุบปับเลยอะ แต่ว่าหลงเสน่ห์แม่ทองนาคเหรอ ก็ยังไง
สงสัยเขาขาดไม่ได้แล้ว
ขาดไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่กำภูวิเคราะห์สิ วิเคราะห์ว่าชีวิตนี้ขาดเธอไม่ได้
อยู่ด้วยกันไง
เพราะชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ <laughs> มาแล้วรอเลย <laughs> เด้อ ยังไงเนี่ยพ่อเนี่ย
ฮะ
แล้วใครจะเฝ้าบ้านนะพ่อ
เข้าไปวันสองวันเอง
วันสองวัน โอ้โห ที่ไปนี่คือเหตุผล
จะไปดูเงินที่ธนาคารหน่อยมันเข้าไหม
เงินอะไรพ่อ
เงินคนแก่นั่นแหละมันตอนนั้นมันให้ พ่อเงินมาใช้ไปหมดเลย
เออ
มันนึกว่ามันจะให้เพิ่มมันไม่ใช่มันไม่ให้เลย
เออ คือไม่ได้หนีตามยายทองนาคว่างั้นเถอะ
โอ้ยจะไปตามแกทำไม
นี่
มานอนอยู่ก็
เขาไม่ได้ตามนะ
มานอนอยู่นี่ก็ พ่อเขานอนไกลๆนี่ไม่ใช่ไปนอนกับเขา
<laughs> ไม่ได้เหงาใช่ไหม
โอ้ยไม่เหงาหรอก
นี่ถ้ายายทองนาคไม่ไปพ่อจะไปไหม
ไม่ใหญ่ทางหน้าไม่ไปพ่อก็ได้ไม่ได้ไปสิมันจะไปได้ไงอ่ะ
อ๋อก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่
เออ
อ๋อเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตามยายทองนาคนะ
นะ
เขาจะไปดูเงินว่าเงินผู้สูงอายุเข้ายัง
อ๋อ
เออ
ให้น้องภาพมันไปดูให้มันไม่ไปดูอ่ะมันไม่ใส่ใจอ่ะ
เอออย่าเข้าใจผิดนะ
ไม่สนใจ
เออ
อ๋อ ว่าคือมันรอใช่ปะ
ฮะ ห่วย
หล่อไหม
มารอแล้วมันรอเลยท่านนี่เนาะ
อ่ะ
ของชอบ
ของชอบไปแม่ขึ้นรถเลยดีกว่า
ของชอบหิ้วทุเรียน ความสุขของแม่ทองนาคคือได้หิ้วทุเรียน
จ้า
ไอ้ดมเอาอย่างเดียวพอได้แม่นะ
ขอบคุณแฟนครับซื้อมากิน
นั่นน่ะ สองลอนนั่นน่ะดมสักปีหนึ่งอ่ะ
จ้า จ้า
ดมบางถิ่นก็พอ
เดี๋ยวจะมี FC เขาส่งทุเรียนมาให้ที่บ้านลาดนะพ่อเร็วๆนี้
ที่อยู่ในตู้เอาไว้นะวันนั้นเอ๊ะ
แม่กินแล้ว แม่กิน
ใครมากินมาคอถามแล้วฉันกินแล้วว่างั้นอ้าว
เอาก็มีรถตัวก็กินก็มาหาวันเลย
แม่ ขอให้ได้แช่ไว้นะทุเรียนเนี่ย แต่ระวังเรื่องน้ำตาลนะ ขึ้นเลยค่ะแม่ขึ้นรถเลยไหนๆก็ไหนๆละ
เฮ้ย มีแต่
ยาหมดไม่ยอมไปฮะ
มันบ่มีรถไป บ่มีรถไป
อ๋อไม่ใช่เขาไม่ยอมไปเองนะเขาบอก
พ่อแล้วขามาเองได้ไหมอ่ะไม่มีใครมาส่ง
มาอย่างได้
มายังไงอะคะ
ก็มาขึ้นรถไอ้ที่สายใต้นี้ก็ขึ้นตรงมาเลยอ่ะ
สะดวกจะตาย
อ๋อขึ้นสายใต้แล้วมาลงที่ไหน
เออเขาลงนี่ลงสะพานสูงนี่
ลงสะพานสูงลงแมคโคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอไปกัน
พ่อแหวง
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีพ่อ
โอ้โหไม่เสือบ้างครับ
<laughs> เสื้อนี่ยับมากไม่รู้ไปค้นมาจากตรงไหน
บอกเขยใหญ่ ฮะ
ตังยังไม่เอา
ไปเอาเขยใหญ่นู่น
เอา ตังน้องภาคให้มาแล้ว500 เพราะไอ้เพชรเอาให้แล้ว ทางค่าเลขหวยน้องข้าวเหลืออยู่500 บาทเอง
เหลืออยู่500
เออ
โอ้ ซื้อหวยเหลืออยู่500 บาทวะซาน
เขาก็ ถูกหวย50 บาทเนาะ
ไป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 ปิดประตูปิดประตู
หาติดไปอยู่หา ใจถึงเดียว
ฮะ
เนี่ยเล็กเนี่ยมันดังยังไงไม่รู้ น้องแค่
อะไรนะพี่ลิน
ต้องพูดหา จะได้เลย
อ่ะยังไงคะวันนี้
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน
ยังไม่อาบอีกแล้วเนี่ย
ยังเนี่ยเห็นเขาจะกลับเลยเดี๋ยวเขากลัวไม่ให้ไปแล้วก็เดี๋ยว
เอ้า อ๋อ ต้องรีบโผล่ออกมาเลยนะ
จะว่า ใช่
กลัวว่าจะ
เออ ก็เลยให้เขาไปมั่งให้เขาไปเที่ยวมั่ง
อ๋อนี่ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ
ใช่ให้เขาไปเที่ยว
อย่าหาว่าโป๊เปื่อยนะคะไปอาบน้ำ
ฮะ บ้า บ้า ไม่เอา